จังหวัดชายแดนภาคใต้ ดินแดนสังคมพหุวัฒนธรรม พร้อมแล้วกับการต้อนรับนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน เดินทางลงพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเป็นทางการครั้งแรก ระหว่างวันที่ 27 ถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว ชูความหลากหลายทางประเพณีวัฒนธรรม ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ ยกระดับชีวิตของพี่น้องชายแดนใต้ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ นายกรัฐมนตรีเยือนจังหวัดปัตตานี เมืองงามสามวัฒนธรรม วันที่ 28 กุมภาพันธ์ นายกรัฐมนตรี สัมผัสเมืองในหมอกดอกไม้งามใต้สุดสยามเมืองงามชายแดน ที่อำเภอเบตง จังหวัด YALA วันที่ 29 กุมภาพันธ์ เยี่ยมชมทะเลหมอกที่สวยที่สุดในภาคใต้ ณ จุดชมวิวทะเลหมอกสกายวอล์กอัยเยอร์เวง และลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ดินแดนประวัติศาสตร์ ร่วมต้อนรับเป็นเจ้าบ้านที่ดี สร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือน ด้วยรอยยิ้ม และมิตรไมตรีของพี่น้องชายแดนใต้ ติดตามข้อมูลข่าวสาร และร่วมติดตามรับชมภารกิจนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี YALA และจังหวัดนราธิวาส ได้ทางเพจกรมประชาสัมพันธ์ และผ่านสื่อในสังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 กรมประชาสัมพันธ์